สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมที่ดินแปลงสวยใกล้เมืองครับ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอสารภีครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนวชิราลัย แล้วก็ห่างจากถนนเส้นหลักเพียง 850 เมตรเท่านั้นเองครับ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ขนาดอยู่ที่ 140 ตารางวา ราคายกแปลงอยู่ที่ 1.82 ล้านบาทครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าราคานี้ยังไม่ได้ต่อรองกับเจ้าของนะครับ ถ้าเกิดถูกใจจริงๆเนี่ยมาต่อรองกับเจ้าของเองได้เลยครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมหน้ากว้างจะอยู่ที่ 25 คูณ 21 เมตรครับ ถนนน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วครับ มีหลักหมุดชัดเจน และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแปลงนี้ก็คือว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยครับจะไม่บังหน้าบ้านครับ เวลาปลูกบ้านแล้วเนี่ยถ่ายรูปมานี่สวยมากแน่ๆครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินใกล้เมือง สภาพแวดล้อมดี ไม่เปลี่ยว เข้าซอยไม่ลึก ลองขับเข้ามาชมแปลงนี้ก่อนได้ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ